ตุ๊กจะทำไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดตุ๊กก็ได้หมักนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะ ใส่พริกไทยลงไปอุ๊บ พริกไทย แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึง ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้เข้ากัน แล้วทำไมไก่ของตุ๊กถึงเป็นอย่างนี้คะ ชิ้นไก่ตุ๊กเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตุ๊กก็ อย่างนี้มันจะน่าทานกว่านะคะ เพื่อนๆ ไก่แบบนี้น่าทานนะ นี่ เราก็ลอกขาไก่ออก ลอกขาไก่ออก แล้วก็จะทำอย่างนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเวลาทอดตุ๊กจะทำให้ดูว่าเราจะทอดยังไงนะคะ โอเค
Grande, já sei como é que é.
ไก่นะคะ นี่เห็นไหมตุ๊กจะทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ไว้แล้วนะ
É batata,
ตุ๊กก็จะใส่ อย่างนี้นะคะ
batata doce.
ใส่อย่างนี้นะ
Não disse que
แล้วก็เขย่านิดนึง วางไว้แล้วนะคะ ชิ้นหนึ่งได้แล้วนะ มาทำอีกชิ้นหนึ่ง
Então, é mais uma garrafinha?
ก็จะใส่ แบบนี้ค่ะ
É?
อย่างนี้เลย ไก่ทอดสถานโลกนะ คะ
Não, eu estou a dizer garrafinha de vinho.
อันนี้แป้งขนมปังนะคะ แป้ง ขนมปัง
Não, deixa estar, deixa estar.
ก็อย่างนี้เลย
Acho que está aí há duas.
ใส่อย่างนี้ไป จะเป็นชิ้นๆ ทำชิ้นน่ารักน่ารักนะคะ ชิ้นน่ารัก เราก็ ทำอย่างนี้เลยค่ะ
Pode ser aquele aperitivo.
ใส่
Pois não.
ลงไป ใช้มือเดียวเลยค่ะ มือเดียว นะ
Não, mas olha, tu bebe esse que eu bebo além daquele, pá.
ทำแบบ นี้นะคะ
Estou habituado.
นี่
Bebo daquele.
น่องไก่ของเราก็จะน่าทานนะ เดี๋ยวเสร็จ นะ เดี๋ยวเสร็จ
Não, é porque depois fica aí.
ตุ๊กก็ จะให้ดูตอนทอดนะคะ
Epá, eu gosto mais daqueles vinhos assim.
ตุ๊กจะทำจนไก่หมดนะคะทำจนไก่หมดนะ
Sim.
เป็นแบบอย่างนี้เลยชิ้นๆ
O do meio.
อ่ะ
São os dois bons, mas o outro acho que não está aberto.
นี่ ชิ้นๆ ขาไก่ก็เดี๋ยวเวลาทอดออกมาตุ๊กจะให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูขาไก่ทอด
Deve estar cheio de água.
มาเริ่มทอดไก่กันนะคะ น้ำมันเดือดแล้วค่ะ ก็ ไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม ผสม ใส่เป็นต้นขาต้นขาไปเลยค่ะ เพื่อนบอกว่าอุ๊ยน้ำมันทำไมเป็นสีนี้ก็เป็นสีนี้เพราะว่าตุ๊กทอดไก่ไปไม่ใช่ทอดไก่ทอดหมูไปวันนั้นนะ เราสามารถประหยัดแล้วก็ ทอดอีก ชิ้นหนึ่งได้ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไก่เราจะเป็นยังไง ให้น้ำเดือดให้น้ำมันเดือดเยอะๆ ใส่เป็นชิ้นๆไปเลยค่ะ ตุ๊กทำคลิปไม่เป็นนะเพื่อนๆ ตุ๊กกำลังหัดทำอยู่นะคะ มือสั่นอะไรก็ขออภัยด้วย กำลังจะหัดตัดต่อคลิปนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไก่เสร็จแล้วนะคะ น้ำมันต้องร้อนนะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ ถ้าไม่ร้อนอ่ะ เฮ้ย อะไร โอ้ยเพื่อนๆ น้ำมันต้องร้อนนะคะ โอเค นี่ ไก่ทอดแบบสำเร็จ ไก่ทอดสถานโลกค่ะ ที่บ้านไม่ชอบทานไก่ทั้งตัว ชอบปีกไก่ขาไก่เท่านั้นเองค่ะ นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนหนึ่งก็ชุบแป้งทอด อีกส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ชุบแป้งทอดนะคะ แป้งทอดก็คือเกล็ดขนมปังทอดนะคะ เกล็ดขนมปังทอด
Não é
เกล็ดขนมปังทอด โอเค เสร็จเรียบร้อย ไก่ทอดของตุ๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ กล้องสั่น มือสั่น ไก่ทอด เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหม นะ เดี๋ยวปิดแก๊ส
Vai, deixa eu ir vá.
โอเค ปิดแก๊สเสร็จแล้ว ไก่ทอดเสร็จแล้วค่ะ พร้อมไปที่โต๊ะอาหาร ก็จะมีซูชิแผ่นหนึ่งนะคะเอ้ยเอ้ยมือสั่น ซูชิแผ่นหนึ่งอ่ะ โอเค กับข้าววันนี้ก็คือ มักกะโรนีนะคะ มักกะโรนีแล้วก็ไก่ทอดค่ะ โอ้ยหายไปแล้ว มีคนขโมยไป Alguém vai comer meu frango โอเค ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ก็ไก่ของตุ๊กก็สวยงาม ตุ๊กก็จะจัดจานแบบนี้นะคะ จัดจานนะ สวยงาม อีกอันที่ทอดก็ให้ทอดไป กำลังทอดอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว นี่ค่ะ ไก่ทอด อันนี้ก็กำลังทอดอยู่ เดี๋ยวก็สุก โอเคค่ะ